สวัสดีครับพี่น้อง ผมอาจารย์โตนะครับแต่เนี่ยลูกๆหลานๆมันผามาตกปลาในกลางกันพายุที่หนักหน่วง เพราะเรา ทีมแกนบรรลัยทีม นัดกันแล้วต้องมา เนี่ยลูกหลานกำลังทำลาบทำซ่ากันอยู่เนี่ยเห็นไหม
อาจารย์
เนี่ยของดีของแท้
เป็นเลยละอันไหนมาลาบซ่า
อันนี้
เขียวลิ่ว
ของอร่อยโหกำลังคั่วกันอยู่เนี่ย นะ
เหนื่อย
อันนี้มันคืออะไรไม่ใช่ลาบไม่ใช่ซ่าใช่ไหม
แกงแคครับแกงแค
อ๋อแกงแค แคไม่แคไม่รู้เราแคกินไว้ก่อน
แกงผมรักคุณ
แกงผักใส่หนังใส่ภาพยนตร์หมู
<laughs> อะไรนะพูดใหม่ดิ
แกงผักใส่ภาพยนตร์หมู
<laughs> เออเฮ้ยมุกเนี่ย หายากนะ
อันนี้เทศตะกี้มันลอยมาเกิง งามก็เลย ร้อยเกิง
มุกเนี่ยหายากนะไอ้อะไรแกงผักใส่
ร้อยเกิงนี่นะ กำลังดีแหละ
ภาพยนตร์หมู <laughs> หนังหมูนั่นแหละครับโอเคนะครับ